เมื่อก่อนนี้แชมป์เรือพระราชทานตอนนั้น
เขาให้ไปอัน ไทยคมนนทบุรีนัด ต้องมึงแผนที่พิษมาฟาดมาว่าไทยคมพี่
หน่อยแก้วสถานะตอนนี้คืออย่างนี้เข้าหลงข้างเรืออย่างหรือว่าลงผิด ขณะนี้ ขณะนี้กำลังเช็คพิกัดอยู่นะครับ ลงทางด่วนผิดช่องทาง เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่
เอาไว้สาวๆเลยนะ
บัตรทีมชาติไทยเจอเวียดนามในวันที่ ยี่สิบสี่ นี้ครับ ผมมีมาแล้วครับ
เดี๋ยวไปขึ้นนา
ในมือครับเพียบเลยครับตอนนี้
แก้มตัวเถอะ
ใครอยากได้ก็ติดต่อมานะครับ แต่ไม่เหลือบัตรหมดแล้ว
แล้วจะบอกเขาติดต่อมาทำไม
โอ้โหที่แหละโอ้เข้มเข้มนี่แหละ
อยู่ในมือผมหมดแล้วครับ
ถ้าเป็นสาวๆที่ผมให้เลย
ถ้ามาให้ผมถือนะ ผมเตี้ยงลงน้ำเลย
เยอะ
ช่วย
ทำอะไรพี่ป๊อป
กูได้เมื่อยมาเข้ากี่ว่านางเหี่ยวแท้แท้เฮ้ยเดี๋ยวเห็นช้างน้อยไม่เอา
กระดาษไหม
ฟังเสียง
อายไหมหรือว่าเราด้านอยู่แล้ว
ไม่เป็นนั่นโอ้
เออพวกเรามีคนโอกี่ไว้นางเหี่ยวอ่ะคิดดูมันดีขนาดไหน
อยู่ต้นกระซัง เขาตั้งกองเขาเลยจุดเลย
ซึ่งแล้วน้ำใจสาว
หน่อยพื้นที่หน่อยเขาตั้งคน
อ๋อบ้านในสุดอีกอยู่
แล้วเขาก็ตั้งคนตั้งเขา
ดี
แต่เออ
คุณ ลอง
แต่
ทุกที่เลยเนี่ยต้องเก็บอยู่หุ่น
เอ้า น่าดูเลยนะเอาจิ้มไปนี่แฟนคุณนี่คุณอยู่ใจคุณอยู่ด้วยกันได้
เมื่อกี้เมื่อกี้เขาทำอะไรครับ
สิบยี่สิบไลค์นะผมบอกว่า
สงสงสัยได้มาแค่ครั้งเดียวเนี่ย
โอ้ยเกือบร้อยไลค์นะนั่น เปิดเลยว่า
ตอนที่ฉันไม่มีใครแล้วเธอไปอยู่ไหน หรือฟ้าจะแกล้งลองใจเราดู มีความซื่อตรงเพียงใด ที่ตามหา
ดับไฟบ่
เพื่อใจเราดู
จะเปลี่ยนไปไหมจะกบใครคนนั้นที่เราเคยตามหา นั้นมา อีกมาลองใจเราดู
ปาบอดปาบอดของไงเลย
ไปไหมที่คบใครคนนั้น
เปิด เปิดเทปเลยสักครั้งหนึ่ง
อย่าได้หลับได้นอนวันนี้ เลย
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเปลี่ยนโปรแกรมแล้ว
อะไร
วันที่ยี่สิบเดี๋ยวจะเราจะมีโปรแกรมพักเบรกก่อน ไปคาราโอเกะ เห็นนะ
เชียร์กันหน่อยน้อง
เชียร์กันหน่อย
เชียร์อะไรครับ
พรุ่งนี้ไปเชียร์ไทยแลนด์
ในใจนี่เชียร์อะไรครับ ในใจ
จบจบ
ในใจเนี่ยในใจ
ในใจพัดถิ่น
ผม
ละเอียดนั่นแหละ
นั่นแหละ
พรุ่งนี้เชียร์อะไรครับ
มาเลย
เวียดนามเฮ้ยไทยแลนด์
มันมีหลายอย่างเขาเขามองเห็น
ตัว
เชียร์คนจันยูจันครับ
เอาแฟนบอลเข้าอยู่ยังไงเพลงเขามีจริงก็มา
ขณะนี้เวลาตีสามสิบหกนาทีนะครับสำรวจสภาพแต่ละคนนะครับ ตอนนี้อาจารย์มานะ ไปแล้วนะครับ อาจารย์แปดระดับสี่หมดสภาพแล้วนะครับ
อีกจากสโมสรอาจจะ
เขาใจรู้พี่ผมรู้
เพลงไหนเพลงหนึ่ง
พี่ผมรู้เลยพี่ ตะวันเอายังนะเสียเกียรติเนี่ยมีคนไปแล้วคน เอา
ตกปลาวันนี้ตัดแพ้ปลาวันนี้กินหมูกระทะแซ่บแซ่บ
ดีเลยเสียร่างกายแบบไหนบึ้มบึ้มบึ้มมีกลุ่มเดียวบึ้มขนาด กองหลายโตมากเลยกองอ่ะผมว่าว่าตั้มก็ เจ็ดแปดโต
สภาพอาจารย์มานะนะครับนอกไปแล้ว
บึ้มเลย
พี่ต้นนอกไปแล้ว
พี่แบบไม่ยู่สัมผัสอ่ะเพราะว่า
พี่ป๊อป น็อกไปแล้ว
ที่แบบเขา
นี่คือ
ฟังโตอยู่
ผู้รอดชีวิตสามชีวิตที่เหลืออยู่นะครับ เหลือเราสามคน